ครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาเดินชมสวนนะครับ เกษตรกรผสมผสาน ปลูกทุเรียนฝรั่ง แล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงปลา ทุเรียนก็เริ่มโตเลยนะครับ อีกประมาณ 3 ปีก็น่าจะได้ผลผลิตนะครับ เกษตรกรก่อนวัยเกษียณนะครับ เพื่อนๆ เราก็จะปลูกผสมผสานกันไปนะครับ มะนาว ฝรั่งกล้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูโซนเล้าไก่นะครับ เพื่อนๆ เพิ่งสร้างเสร็จเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ พื้นที่ก็ยังโล่งอยู่นะครับ เพื่อนๆ เกษตรกรวันหยุดนะครับ มาทำเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เรายังไม่ปลดเกษียณอีกประมาณ 2 ปีนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับเล้าไก่ มันจะมีโซนอนุบาลนะครับ ไก่เล็ก อันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ โตขึ้นมาหน่อย เป็นไก่ไข่สวยงามนะครับ เพื่อนๆ ตัวโตก็ปล่อยให้มาหาอาหารข้างนอกนะครับ ก็จะปลูกไม้พยุงนะครับ รอบๆสวนนะครับ ปลูกฝรั่ง ก็จะทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่รักเกษตรนะครับ ก่อนวัยเกษียณนะครับ คิดว่าปลดเกษียณมาแล้ว จะมาทำเกษตรนะครับ ก็เริ่มลงมือทำเลยนะครับ เพื่อนๆ ค่อยๆทำไปทีละเล็กละน้อยนะครับ ปลดเกษียณมาจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับ มาดูโซนหลังกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นทุเรียนสองรากนะครับ เพื่อนๆ จะมีสองรากนะครับ ยังไม่ได้มาตัดหญ้าเลยนะครับ ยังรกอยู่ ให้น้ำอยู่นะครับ ตอนนี้เปิดสปริงเกอร์ทิ้งไว้ประมาณ 40 นาทีนะครับ ก็ปลูกไม่เยอะนะครับ ทุเรียนประมาณ 30 ต้นนะครับ เพื่อนๆ ค่อยๆปลูกไปนะครับ โซนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เพราะว่าทำไม่ไหวทำงานไปด้วย ทำสวนไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีต้นพะยูง2ต้นนะครับ ปลูกทุเรียนไว้รอบๆเลยนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะมีการเลี้ยงเป็ดด้วยนะครับ เพื่อนๆไปดูเป็ดของเรา เป็นเป็ดสวยงามนะครับ เบื้องต้นเอามาลองเลี้ยงก่อน2ตัว บ้านสวนของเราก็ดูรกๆหน่อยนะครับ ยังไม่ได้มาอยู่ อันนี้ก็ทำชั่วคราวก่อนนะครับ รอสั่งทำบ้านใหม่ให้น้องเป็ดเขาอยู่นะครับ เดี๋ยวลองเปิดเข้าไปดูนะครับ เพื่อนๆ ติดลวดนะครับ อันนี้น้องเป็ดคอดักนะครับ ทดลองเลี้ยงก่อน2ตัว แต่จะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ เพื่อนๆ เป็นเป็ดสวยงาม โอ้เดินรอบสวนมาก็หอบเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆ อายุมากแล้วก็ต้องทำใจนะครับ เหนื่อยง่าย ตั้งแต่รับวัคซีนโควิดมาดูปลากันบ้างนะครับ ก็จะมีปลาทับทิมปลานิลนะครับว่ายมารอเลยครับ ยังไม่ได้ให้อาหารเลย นี่นะครับ บรรยากาศเกษตรกรก่อนเกษียณนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อนๆ เพื่อให้กำลังใจกันทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ